อ่ะ เรามาเก็บม่อนเบอร์รี่กันนะพา กังฟูแล้วก็ไอด้านะมาเก็บม่อนเบอร์รี่กันเนาะ เอ้ยดูดีๆม่อนเบอร์รี่ ดกมากเลยเห็นไหม นี่นั่นเห็นไหม
เอาบ่
ไอด้าไหมเอานะ ไอด้าไหม
เบิ่งนี่ ไอด้าเอาบ่
เอาม่อนเบอร์รี่ไหม ดูนะอู้ดกแล้ว ดูนี่เขาปักชำไว้ นะ
บ่เกิด
บ่เกิดแล้วบ่ บ่เกิดติ
ก็คือว่ามันบ่เกิด
อ๋อ
เอาบ่ลูกเอาบ่อีหล่า
โอ้โห เอาไหมเอาไหมไอด้าเอาไหมลูก นี่นี่นี่ แม่ใหญ่มึงเก็บให้
นั่งหันล่ะ อาเสีย เอา ลูกอีหมอนี่
กูละปวดหัวกูบ่รู้จักสิล้อจังใดล่ะสู หมดปัญญาสิล้อแล้วล่ะ
อ่ะมึงแซ่บบ่
อู้บรรยากาศดีแต่ว่าฟังแสงอาทิตย์กำลังแบบอัสดงแบบสวยงามมาก
กินแล้ว
พี่ด้าลูกใหญ่คัก
เดี๋ยวดิดิ อันเพิ่นเอาไอ้นี่มาเฮ็ดหยังเนี่ย ฟาง
เอามาใส่
อู้ดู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 ถ่ายรูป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  อู้สุดยอดสุดยอด
เอาหยิบเอา
เอาหยิบเอาลูกหยิบเอาหยิบเอา
หยิบเอาลูก
หยิบเอา
เอาไหน
ถ่ายหม่องใดวะลูกถ่ายบ่เป็น
มันหยันไปอย่างเงี้ยสั่นด้วยกัน มันตื่นเจ้า
กินเบิ่ง
แซ่บ
กินเบิ่งกินเป็นว่ะ
โอ้ยยายแนมพ่อใหญ่คักหลายท้อ
เดี๋ยว
อ้ำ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 
แซ่บบ่
อ้ำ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 เอาหนึ่งไปเบิ่งพูดอีกไปเบิ่งเร็ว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 ไปเร็ว ไปเร็วเร็ว
อาจจะว่าเขาจะเอาไปขายแพงๆเด้
โอ้ดกเถอะ เออเออเออกินเนี่ย
ขายแพงขนาด เนาะ
มาหนึ่งลูก นี่นะ โอ้ดูดิลูกสวยงามใหญ่มาก นี่คือม่อนเบอร์รี่ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว เอ้ยหวาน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 เปรี้ยวเปรี้ยวนะ
พวกเนี้ย มันยกผักเนาะ
ดกดกเขาอีหลีวะ
แม่กิน
นี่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  เด็ดจากต้นเลยเย็นสดๆ
น่ากิน
เออเอาไปเอาเอาได้เอาไหม
เอาบ่
เอาไหม เอาไหม อ่ะอ่ะอันหนึ่ง อ่ะอันหนึ่งอ่ะเอาไหมอ่ะ
อ่ะ
กับ อ้ำอ้ำอ้ำ ยากอยู่
กิน เอาแม่เอาแม่แล้ว นี่แม่อู้หลายแท้เบิ่ง เอาบ่
ยังหลายวะ
รกครับ
อู้เบิ่งโลกะวะ
ดำ
ดำปื้อๆไหม
เก็บไปหยัง
จะไปเทสน้ำ
เก็บไปปั่นกิน
เป็นปันเป็นแบบโอ้ปั่นอร่อยเด้กูเคยไปเฮ็ดแล้วอร่อยจริงๆ
มันโอ้มันอย่างงามเลย
มือเหม็นตะปาก
โอ้ดอกเกียวปื้อๆไหม ดำจริงนี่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 เห็นไหม
ดำปื้อๆเยอะ นั่นพี่กิ๊กไปเก็บต้นพี่กิ๊กมันยังสูงกว่า หน่วยใหญ่
เนยสมบูรณ์มากเลยอ่ะ
กล่องละ50 บาทกล่องน้อย
เอาไปทำน้ำปั่นอ่ะ น้ำม่อนเบอร์รี่อ่ะ
ไหนเบิ่งเอามือให้เบิ่ง ไหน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 มือหลานเป็นยังอู้
เอาไปให้ยามกินน้ำก่อนเลยโอ้ยกินนี่โต๊ดดังดีโต๊ดบ่ขี้คร้านโต๊ด
วิตามินซีสูง
เป็นหยัง
รถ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 
ระวังรถลูกรถป้ายเขา เดี๋ยวรถเขาตำรถเขาบุ่ม จับไว้จับไว้
เรามาพาลูกหลานมาเก็บม่อนเบอร์รี่กันเนาะ กำลังแบบดกเต็มต้นเลยครับ พี่น้องครับ ดกเต็มต้นเลยครับ อันนี้คือแม่มันนะอันนี้นี่คืออันนี้คือลูกมัน อันนี้คือหลานมัน <laughs> แก๊งลูกหมู แก๊งลูกหมู
นี่คือพ่อพ่อ
นั่นคือพ่อมันนั่นคือพ่อมัน
รถรถรถ เนี่ยระวังรถเจ็บปะ ไอ้บอก
โอ้โหดูบางบางดกนะงามคักงามเนี่ย ดำปื้อๆวะ
อันน่ะ
วันนี้ไม่ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้ง กังฟูเลย แกล้งไอด้าก่อน
โอ้
โอ้
ยางตายตอนนี้บักยางไม่โลนถิ่มเบิดแล้ว
เดี๋ยวเก็บให้ผมได้เด้อแม่เดี๋ยวผมจะเอาไปอันไปทำน้ำปั่น นะสวยงาม
แม่
นี่คือสารคามนะครับ มหาสารคามนะครับ
<laughs>
เอาแม่นยังนอกบาทนี่
ไปขี่รถไปสั่นปะ
แม่นยังนอกบาท
ไปหาแม่ปะ ไปหาแม่ปะ ไปหาแม่ชื่นปะ
ไอด้าไอด้าไอด้าไม่ยอมออกจากอกแม่เลย
พี่ปูเห็นบ่พี่ปูยางเห็นแล้วเร็ว
กังฟูสบายสบายชิวๆ กังฟูสบายชิว
เรือนกเล่นนี่นกโอ้
นกดำปุยๆ
พี่ดามาเก็บ พี่ดาเก็บก็ยายไปแล้ว
มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บนำยาย ยายเก็บให้เลยลูกเร็ว
ผู้ยืนอยู่หั่นน่ะ เดี๋ยวเขามาเด้อ
ท่านขี่แล้วมั้งครับ
โลแพงอยู่เด้เนาะ โลหนึ่งเนาะ คือเขาเอาไปสกัดอิหยังก่อน อิหยังก่อน
ไปเฮ็ดแยม
เออ บ่แยมอย่างเดียวนะ ไปเป็นน้ำแล้วก็แบบ
เฮ็ด
เออ เอาไปเฮ็ดไวน์ก็ได้ เอาไปเฮ็ดน้ำผลไม้ก็ได้ แล้วก็เขาเอาไปผสมกับหญ้าหวานอะไรอย่างเงี้ยนะ อุ้ย อร่อยจริง ไอ้ม่อนเบอร์รี่ผสมกับหญ้าหวาน เออ เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบส่งเสริมสุขภาพในตอนนี้นะ
เหม็นมาก มันขี้แตกละมั้ง
มันขี้ยามมื้อเช้านี่
<laughs> เพราะมันหน้าบูดแล้วแม่น นี่การเก็บม่อนเบอร์รี่นะครับ
ไอด้าปวดฉี่เหรอ ฮะ ขี้แตกบ่
ร้านอยู่สวน
อู้ ดู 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 ดูพี่น้อง ดู ดูพี่น้อง เดี๋ยวได้ถ่ายรูปก่อน
ขี้แตกบ่
อู้ย บักอย่างงาม งามคักงามแน่
ของกูรถมา
ไหนรถ
รถมาเดี๋ยว
ระวังรถ ระวังรถ
มาเร็ว มาเร็ว
มาอยู่ฝั่งที่แม่ครับ อยู่ฝั่งเดียวก็ให้รถไป
อย่า
รถหุ่นหุ่น
วันนี้แกล้งไอด้าอย่างเดียววันนี้เรา
ไปเลย
เก็บหมดกันเต็มนี่ก็ได้
นอน นอนมาอิ่ม
อยู่กรุงเทพฯเป็นร้อยหมดแล้ว
เออ
แพง
เขาไปผสมกับหญ้าหวาน
อยู่บริษัทนี้เจ้าของเพิ่นก็เอาอันนี้ล่ะไปเฮ็ดไอ้โยเกิร์ตขาย
กำลังเป็นที่นิยมเลยนี่
โอ้ มันฮ้อนนะลูก ผู้บ่ฮ้อน
แต่ว่ากะแซ่บอยู่เลยเพิ่นเขา
แซ่บแซ่บแซ่บ มันเปรี้ยวๆหวานๆนะ
ฮ้อนบ่
หวานๆนะ
ฮ้อนบ่ ฮ้อน
จะเอาใน
มันเอาตีนลง มันบ่ฮ้อน มันเอามือลง
ถ้าเอาหน่วยดำหลายๆนี่มันสิบ่เปรี้ยวหลาย
ไปแล้ว
ถ้ามีหน่วยแดงมัน
เอา มันมีส่ำนี้หรือต้นมันนี่ แม่ มีส่ำนี้บ่ต้นมัน
เออ ก็ต้นเป็น
ฮ้อนบ่ อันนั้น อันนั้นบ่แม่นติ
มันคือมอนเนี่ย
อันนี้มอน อันนี้
อันนี้มอนกินหน่วย
มอนหน่วยแหม
มอนกินหน่วย ส่วนอันนั้นมอนกินใบ แต่ไม่ใช่คนกินนะ <laughs> เป็นตัวใหม่กิน
ฮ้อนบ่
มอนผลสด
รถเด้อลูก รถเด้อ
มันเบอร์รี่
มันเบอร์รี่
ไปใส่
โอเค สรุปว่าก็ไอด้าก็ยังเหมือนเดิม พามาเก็บม่อนเบอร์รี่ ไอด้าก็เกาะติดแม่อยู่เหมือนเดิมนะ พี่น้องครับ นะ โอเค บายบายเพื่อนๆหน่อย
รถ รถ อ่ะ บายบายก่อน
บายบายก่อน บายบาย
บายบาย
บายบายเพื่อน
บายบาย จุ๊บจุ๊บ
บาย จุ๊บ จบแล้ว
แล้วโลด <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ